สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight โดย Hongdangsurin มวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight หงแดงมองว่าเป็นมวยไทย ห้า ยก โปรแกรมดีอีกหนึ่งโปรแกรมที่แฟนมวยไทยพลาดไม่ได้ สดวันเสาร์จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเวลาดีมากๆ ทาง พี พี ที วี สามสิบหก จัดโดยโปรโมเตอร์เดียและโปรโมเตอร์อูดสองโปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรง วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เหมือนเดิม ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งมวยไทยเกียรติเพชร SKS น่าสนใจมากๆ ไทยดวลฝรั่ง ยอดชนะศึกกวยบางคอแหลม เจอกับเอริยา เอฟ เอ Group ร้อยเก้า ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหน ฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่หนึ่งยอดชนะศึกกวยบางคอแหลมพบกับเอลียา เอฟ เอ กรุ๊ป ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ ยอดชนะศึกกวยบางคอแหลมอายุ สิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร จากจังหวัดมหาสารคาม สถิติการขึ้นชก สาม ครั้งหลังสุด ชนะน็อกยก สี่ เพชรออโต้ปอประจันสีกีฬาสปอร์ต ชนะน็อกยก สองแสนแสบหมูปิ้งอร่อยจุงเบย และครั้งหลังสุดแพ้น็อกยก สาม นฤนาถกาแฟวันชน ทางด้านคู่ชกเอลียา เอฟ เอ กรุ๊ปจากสหรัฐอเมริกา สถิติการขึ้นชก สาม ครั้งหลังสุด ชนะน็อกยก หนึ่ง พยัคฆ์พงทองเกียรติไพรัตน์ ชนะน็อกยก สอง พยัคฆ์ภูผาจอมโหดออโต้มวยไทย และครั้งหลังสุดพบกับเพชรออโต้ประกาศิตยิมนัดนี้ไม่มีผลการแข่งขัน
ยอดชนะศึกเนี่ยซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้าย อาวุธมวยเนี่ยดีมากๆ ขณะที่เอริยาเอริยาไฟเตอร์เปิดเกมเป็นมวยขวา แข้งขวาหมัดขวาขอบอกว่าหนักแรงใครโดนเป็นหลับเป็นหล่น มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ฝรั่งเชื้อสายอินโด วันนี้หงแดงมองว่าอาวุธมวยไทยเนี่ยไม่เป็นรองนักมวยไทย โอเคอาจจะชกมาน้อย แต่ทุกอย่างนี่หนักแรงคู่ต่อสู้โดนแน่โดนเป็นหลับเป็นหล่นวันนี้หงแดงมองว่าเอริยามีโอกาสมากกว่า เอริยาจะเบียดเฉือนชนะ เบียดเฉือนชนะน็อก ไม่ใช่สิ เบียดชนะน็อกได้เลย วันนี้มองว่าเอริยา เอฟ เอ Group หนักแรงทุกลูก ดูดีกว่า มาที่คู่สอง คู่สอง เพชรพิชิตชัย นายกเอท่าสลา เจอเพชรแซมสัน จอพัทยา ร้อยสิบเก้า นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่มวยที่น่าดูชมมากๆ เพชรพิชิตชัย ยี่สิบ จากนครศรี ขณะที่เพชรแซมสันเนี่ยเด็กปั้นของอิทธิชัยอินทยุง สิบเจ็ด จากบุรีรัมย์ ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่เป็นยังไงไปดูพร้อมๆกัน
คู่ที่สองเพชรพิชิตชัยนายกเอท่าสาลาพบกับเพชรแซมสันจอพัทริยา ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ เพชรพิชิตชัยนายกเอท่าสาลาอายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร จากจังหวัดนครศรีธรรมราช สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะคะแนนพยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้วัน แพ้น็อกยกสี่เด่นณรงค์สเจริญเดชมวยไทย และครั้งหลังสุดชนะน็อกยกสามดำเดือดตีเจริญเมือง ทางด้านคู่ชกเพชรแซมสันจอพัทยาอายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร จากจังหวัดบุรีรัมย์ สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะคะแนนฝนเหนือ เอฟ ที ออย ชนะคะแนนเพชรชดิศักดิ์อริสากรุ๊ป และครั้งหลังสุดแพ้น็อกยกสองสเตฟานสอทอเหี่ยวบางแสน
เพชรพิชิตชัยเนี่ย มวยขวาเข่าในอาชีพนอกแข้งขวาขวางหน้าแทงทำได้ดีมากๆระยะประชิดนี่มีศอก ขณะที่เพชรแซมสั้นดาวรุ่งพุ่งแรงประจำจอพัทยา มวยขวาเหมือนกันแข้งขวาหนักแรง หมัดหนักศอกคม มวยคู่นี้วันนี้หงแดงมองว่า เพชรพิชิตชัยดูดีกว่าในเรื่องของกระดูกมวยเบอร์มวย ขวางหน้าแทง เก๋าเกมกว่า วันนี้เบียดชนเบียดชน เพชรพิชิตชัยจะเบียดเฉือนชนะเพชรแซมสั้นจอพัทยาสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สามคู่สามจอมโหดสิทธิ์เจการเจอดีโอนาต้าสอเดชพันธ์ร้อยสิบแปดจอมโหดสิบเก้าจากสุรินทร์ขณะที่ดีโอนาต้ายี่สิบสี่จากบราซิล มวยคู่นี้เคยเจอกันมาดีโอนาต้าเคยแพ้มาวันนี้ได้ล้างตาอีกครั้งหนึ่งที่ช่องเจ็ดไปดูซิว่าฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่เป็นยังไง
คู่ที่สามจอมโหดสิทธิ์เจ๊กการพบกับดิโอนาต้าสอเดชพันธ์ ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ จอมโหดสิทธิ์เจ๊กการอายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร จากจังหวัดสุรินทร์ สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด แพ้น็อกยกหนึ่งแก่นเหล็กสอโชคมีชัย ชนะคะแนนทหารเอกนายกเอท่าสาลา และครั้งหลังสุดชนะคะแนนดิโอนาต้าสอเดชพันธ์ ทางด้านคู่ชกดิโอนาต้าสอเดชพันธ์อายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร จากจังหวัดบุรีรัมย์ สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะคะแนนเด็กดอยทีเอ็นมวยไทย แพ้คะแนนอำนวยเดชววันทวี และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนจอมโหดสิทธิ์เจการ
จอมโหดเนี่ยครบเครื่องไฟเตอร์เปิดเกมในเนี่ยเหนียวแน่นขนาดนอกศอกหมัดถือว่าใช้ได้เป็นมวยขาแหลกขาลุยขณะที่ดีโอนาต้านี่ดีโอนาต้าครบเครื่องแข้งขวาดีหมัดขวาดีอาวุธคมวันนี้หงแดงมองว่าจอมโหดเบียดบทเบียดบทจะย้ำแค้นดีโอนาต้าสอเดชพันธ์ได้อีกครั้งหนึ่ง มาที่คู่สามคู่สามก็น่าสนใจมากๆพยัคฆ์อุดรพุ่มพันธุ์ม่วงเจอมังกรบูมเด็กเซียนร้อยยี่สิบไปดูสามฟอร์มล่าสุด
คู่ที่สี่คู่เอกของรายการพยัคฆ์อุดรพุ่มพันธุ์ม่วงพบกับมังกรยูฟ่าบูมเด็กเซียน ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ พยัคฆ์อุดรพุ่มพันธุ์ม่วงอายุ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร จากจังหวัดสุรินทร์ สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด แพ้คะแนนเพชรกล้า อินเฟสไตล์ แพ้คะแนนในการขึ้นชกแก้มือกับเพชรกล้า อินเฟสไตล์ และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนราชเดชสอเพชรจำรัด ทางด้านคู่ชกมังกรยูฟ่าบูมเด็กเซียนอายุ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตร จากจังหวัดสุรินทร์ สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะคะแนนชูทรัพย์ สอสลัดชีพ แพ้คะแนนไม้สางคำสอยิ่งเจริญการช่าง และครั้งหลังสุดชนะน็อกยกสี่เพชรน้องในพอหอมกลิ่น
พยัคฆ์อุดรเนี่ยเข่าในอาชีพนอกแข้งขวาระยะประชิดมีศอกส่วนในคือจุดแข็ง ขณะที่มังกรบูมเด็กเซียนบูเปิดเกมขวาแข้งขวาหมัดขวาขวางหน้าแทงทำได้ดีอาวุธนี่หนักแรงทุกเม็ดหนักแรงทุกดอก มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่มังกรบูมเด็กเซียนชอบไปที่ความหนักแรงของอาวุธวันนี้คู่ต่อสู้เดินเข้ามาดักบวกหนักดักบวกหมัดบวกศอกขวางหน้าแทง วันนี้เบียดบทเบียดบทมังกรจะเบียดเฉือนชนะ พยัคฆ์อุดรออุดรสามฟอร์มล่าสุดสุดเปื่อยได้แบบสนุกนี่คือมวยไทยเกียรติเพชร เอส เค เอส Super Fight เสาร์ที่สิบแปดมวยดีอีกหนึ่งโปรแกรมที่แฟนมวยไทยทั่วประเทศพลาดไม่ได้ มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่เอริยาวันนี้ชอบไปที่ลูกหนักแรง ขาแลกขาลุยวันนี้ลุ้นเป็นมวยสายต่ำจะเบียดเฉือนชนะ เบียดชนะน็อกได้ ในบั้นปลายนี่คือชอบหนึ่งส่วนชอบสองหงแดงชอบไปที่ เพชรพิชิตชัยวันนี้มองว่าเพชรพิชิตชัย เก๋ากว่าทุกลูกอาวุธในดูดีกว่าขวางหน้าแทงศอกคมวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรแซมสั้น ตัวตึงจากจอพระยาได้แบบสนุกส่วนชอบสามหงแดงชอบไปที่ จอมหดสิทธิ์เจการวันนี้ชอบลูกหนักแรงไฟเตอร์เปิดเกมในเหนียวแน่นวันนี้จะเบียดเฉือนชนะบราซิลอันตรายอย่างดีโอลาต้าสนุกนี่คือชอบสามส่วนชอบสุดท้ายหงแดงชอบไปที่มังกรบูมเด็กเซียนวันนี้ชอบไปที่อาวุธหนักแรงขาแลกขาลุย วันนี้ถ้า พยัคฆ์อุดรเกาะเกี่ยวไม่ได้ วันนี้มีโอกาสหลับหล่นสูง นี่คือมวยไทยเกียรติเพชร เอส เค เอส Super Fight เสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมสดจากเวทีสยามอ้อมน้อย สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง พี พี ที วี สามสิบหก เขาบอกว่าเป็นเวลาดีมากๆวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันหงแดงขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงเฮงรวยๆกันทุกคนมีโชคมีลาภวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ